จ้าถอนจ้าแม่ถอนกำไรออกจากระบบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนจากการแจกเซ็ตทดลอง ใส่รหัสเพื่อยืนยันตัวตนเข้าไปจ้าแล้วเลือกธนาคารที่ผูกไว้นะคะ เป็นไทยพาณิชย์นะคะ ใส่จำนวนเงินค่ะ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทที่เราต้องการจะถอนนะคะ หักภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ระหว่างนี้รอเลข โอ ที พี จ้า เพื่อยืนยันการถอนนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะคะ ใครที่มองหาโอกาสแก้ไขปัญหาชีวิตนะคะ หรืออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง สามารถเข้ามาจอยกับบริษัทได้เลยนะคะ รับรายได้ไม่จำกัดมีงานประจำก็ทำได้ เป็นหนี้ว่างงานตกงานสามารถเข้ามาทำได้เลยนะคะอาสลิปออกมาแล้วนะคะ มีหักภาษีนัดที่จ่ายถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ระหว่างนี้รอเข้าบัญชีที่ผูกไว้กับธนาคารนะคะ เราไม่มีความเสี่ยงค่ะ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะคะทำไม่เป็นมีกลุ่มสอนมีกลุ่มเรียนรู้ผ่าน Facebook นะคะ ที่สำคัญมีระบบ ไลน์ โอ เอ ให้ใช้มีสคริปต์ปิดการขายให้ใช้นะคะ รับรายได้ไม่จำกัดไม่มีความเสี่ยง นี่คือธุรกิจที่สามารถแก้ไขปัญหาชีวิต เป็นหนี้อันดับแรกเลยค่ะ จงมองหาโอกาสและมองหาช่องทางดีๆสำหรับแก้ไขปัญหากันเลยนะคะ ระหว่างรอนะคะ เดี๋ยวจะมีการแจ้งเตือนเข้าบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้นะคะทุกคน สมัครวันนี้สามารถรับคูปองส่วนลด สามร้อย บาททันทีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เก้าพันห้าสิบสี่ บาทนะคะ รวดเร็วทันใจนะคะ ดรอปริชจ่ายให้นะคะ ถอนได้ทุกวันเรียลไทม์เลยนะคะ โอนเข้าบัญชี